ตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาไม่อิจฉาริษยาใคร จะยอมเห็นความดีคือยินดีในความดีที่บุคคลอื่นปฏิบัติได้ อุเบกขาวางเฉยทำอารมณ์ใจให้สบายไม่เร่าร้อน หรือไม่เช่นนั้นองค์สมเด็จพระชินวรก็แนะนำให้ปฏิบัติในกสิณสี่ประการ คือกสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองและสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌาน อย่างนี้อารมณ์แห่งโทสะก็จะพินาศไป จะมีแต่ความเยือกเย็นใจ ถ้าโมหะความหลงเกิดขึ้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ว่าชาติปีทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นต้น แปลเป็นใจความว่าความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ให้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากความโง่ของเราเอง เพราะอะไรเพราะว่าความเกิดก็ดีความแก่ก็ดีความเจ็บก็ดีความตายก็ดีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ดี มันเป็นของธรรมดาเกิดแล้วมันก็ต้องแก่มันก็ต้องป่วยมันก็ต้องตาย สิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตที่เรารักที่เราปรารถนามันมีอันที่ต้องพลัดพรากจากไปเป็นของธรรมดา ถ้าเราจิตเข้าไปยึดถืออารมณ์ธรรมดาเสร็จแล้วมันก็หมดเรื่องเลิกโง่เสร็จแล้วมันก็เลิกทุกข์ นี่การที่เรามีทุกข์ก็เพราะ